ศึกษา Work and Travel มาตั้งแต่ช่วงม.6 แล้วก็ฝึกภาษาอังกฤษตลอดเวลาตั้งแต่ตื่นขึ้นมาแล้วก็ท่องเลยว่าเอาเรียนคณะอะไรจะไปที่ไหนต่อจบมาทำอะไรทำงานอะไรพักที่ไหน
แทบจะไม่ได้เตรียมตัวเลย
มาสายแบบว่า
แบบว่า ชิลชิล
พรสวรรค์
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่แต่ว่าแบบว่าเตรียมแบบคืน <laughs> One Night Miracle
เรียนมหาวิทยาลัยปี 1 ไป Work and Travel ได้ไหม วันนี้เป็นวันสัมภาษณ์วีซ่า พี่ๆ newstep อยู่กับน้องปี 1 2 คน คนหนึ่งเป็นสายเตรียมตัวมาอย่างดี และน้องอีกคนเป็นสาย One Night Miracle มาดูกันว่าพวกเขาสัมภาษณ์วีซ่าผ่านหรือเปล่า
ชื่อณรงค์พลคงทองครับคณะมนุษยศาสตร์เรียนอยู่ปี 1มหาวิทยาลัยบูรพาครับ
ชื่อสศิธรนิรันดรชื่อเล่นชื่อเน็ตค่ะ อยู่มหาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ ปี 1ค่ะ มนุษย์อิงค่ะ
มารู้จัก Work and Travel ได้ยังไงทำไมถึงอยากไปตั้งแต่ปี 1
หนูศึกษา Work and Travel มาประมาณแบบตั้งแต่ช่วงม.6 แล้ว แล้วก็คิดว่าอายุยังไม่ถึงปีนี้มาอยู่มหาลัยแล้วก็เลยลองดูที่เห็นมาคือมีแต่คนไปปี
อ๋ออ๋อ
2 ปี 3 ปี 1 น้อยมากที่เห็น
รู้จักพี่ที่รู้จักแถวบ้านค่ะแล้วก็เขาก็แนะนำมาว่ามีโอกาสอะรีบไปเลยเพราะว่าแบบได้เรียนรู้อะไรเยอะมาก
เขาเคยไป
ใช่ค่ะเขาเคยไปกับ newstep ด้วย
มีเพื่อนไปอีกไหม
ตอนแรกไม่มีค่ะ แต่ว่าไปหาเพื่อนใหม่ในไลน์กลุ่ม newstep ค่ะ
วันนี้โดนสัมภาษณ์กับเจ้าหน้าที่ท่านไหน
ผิวสีผู้หญิงผมหยิกหน่อยๆครับตื่นเต้นมากไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นยังไงคือข้างในก็รู้สึกแบบว่ามันมีเสียงที่แบบคุณเขาสัมภาษณ์ตลอดเวลาเหมือนแบบวุ่นวายนิดหน่อยแต่หนูก็พยายามแบบบอกตัวเองว่าอย่าไปฟังมากเท่าไหร่แบบยึดมั่นในตัวเองแล้วก็ยิ้มเข้าไป
สัมภาษณ์กับ เจ้าหน้าที่ช่องที่สองค่ะ ก็แบบว่า ดูใจดีแต่ว่าคนก่อนหน้าเขาแบบ เขาไม่ยิ้มเลยก็เลยแบบดูตึงๆ แล้วก็เขาสัมภาษณ์นานมากก็เลยแบบ oh my god แบบกดดันนิดนึงแต่ว่าแบบพอเรา ไปถึงแล้วก็แบบโอเคเขาแบบยิ้มแย้มขึ้นกลัวนิดนึงค่ะ แต่ว่าตอนนั้นมันไม่มีเวลากลัวแล้วก็แบบต้องเข้าไปสู้เลย
คำถามแรกเขาถามแค่ว่าอยู่ปีอะไรเพิ่งอยู่ปี 1หรอเรียนคณะนี้เกี่ยวกับอะไรเลือกเอกไหมคือแค่สองคำถามแล้วก็เขาก็พูดว่า
แล้ว
congratulations เลย
ทำไมถึงเลือกเมืองนี้ ทำงานที่ไหน หลังจากจบทริปเนี่ย มี plan ที่จะไปไหนบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะ
แค่นี้เหรอ
แค่นี้
อ่ะ
เร็วมาก เขาบอกว่า congratulations แล้วก็เดี๋ยวพาสปอร์ตจะส่งกลับคืนประมาณ1 week ค่ะ
การเตรียมตัวของเราในฐานะที่เราเป็นปี 1ใหม่ทั้ง Work and Travel และใหม่ทั้งมหาลัยด้วยเราเตรียมตัวยังไงเอ่ย
ก็ฝึกภาษาอังกฤษเยอะๆแล้วก็มีพี่ newstep ช่วยเกาคำถามอะครับ
ซ้อมมาประมาณกี่รอบ
โอ้โหก็ตลอดเวลาตั้งแต่ตื่นขึ้นมาแล้วก็ท่องเลยว่าเอาเรียนคณะอะไรจะไปที่ไหนต่อจบมาทำอะไรทำงานอะไรพักที่ไหนคือพี่ newstep ก็ช่วยมาหมดเลย
แทบจะไม่ได้เตรียมตัวเลย
มาสายแบบว่า
แบบว่าชิลชิ
พร สวรรค์
ไม่ใช่ ไม่ใช่แต่ว่าแบบว่าเตรียมแบบคืน <laughs> One Night Miracle
เตรียมตัวหนักมากหนักคืนเดียวได้นอนไหมเมื่อคืน
นอนค่ะ
นอนกี่โมง
ประมาณตี 3
ต้องถามต่อแล้วตื่นกี่โมงครับ
ตี 5ค่ะนอนประมาณ
เนาะ ง่วงไหมวันเนี้ย
ตอนนี้ยังค่ะเพราะว่าเพิ่งแบบกำลังแบบ ตื่นเต้นอยู่แต่ว่าหลังจากนี้น่าจะ ไม่ไหวแล้ว
เคล็ดลับในการสัมภาษณ์ผ่านของเราคืออะไร
ก็แค่มั่นใจแล้วก็ยิ้มเพราะว่าตอนที่หนูไปถึงหนูก็ ถามเขาคำถามก่อนเลยว่า how are you
เออยิ้มแย้มค่ะร่าเริงแล้วก็แบบมี energy มากๆแบบเข้าไปแบบไม่กลัวเลยมั่นใจว่าเราต้องได้แน่นอน
ช่วยแนะนำเพื่อนปีหนึ่งหน่อยว่าปีหนึ่งควรมาไหมแล้วถ้าอยากจะมาต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง
ก็อยากจะบอกว่าแค่มั่นใจในตัวเองแล้วก็ สร้างบุคลิกตัวเองให้ดูสดใสตลอดเวลาเตรียมคำถามมาดีๆคำตอบมาดีๆบ้างเผื่อแบบว่าโดนคำถามอื่นมากกว่านี้แล้วก็ไม่ต้องกังวลเลยเพราะว่าพี่newstep ช่วยดีมากๆเลยครับ
อ๋อปีหนึ่งนะคะมาเลยค่ะไม่ต้องกลัวเลยเพราะว่า มันมีเรามีเวลาในมหาลัยแค่4ปีเนาะในนี้ที่เราจะสามารถมา work and travel ได้แล้วก็แบบ ยิ่งเริ่มเร็วเท่าไหร่เรายิ่งมีประสบการณ์เร็วเท่านั้นค่ะแล้วก็ ไม่ต้องกลัวเลยแบบว่าทุกอย่างชิลมากมีพี่ newstep คอยช่วยเหลือทุกอย่างเลยค่ะแบบสบายมาก
ปีสองปีสามปีสี่อยากจะไป work อีกหรือเปล่า
อยากไปค่ะอยากไปแน่นอนอาจจะแบบเปลี่ยนเมืองต้องไปกับ newstep แน่นอนค่ะหนู add LINE แบบซ้ำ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 เลย
เอ้า ใครที่เพิ่งเข้ามหาวิทยาลัยปี 1 ไม่ต้องรอปี 2 ปี 3 แล้วนะ ทักพี่ๆ newstep แล้วไป Work and Travel ปีหน้ากันได้เลย ทัก LINE @newstepworktravel